สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นใบงานที่ เก้า แล้วนะครับ ในการทำใบงานด้วย Live Worksheet นะครับ ใบงานที่ เก้า เราจะทำเป็นแบบฟังเสียงอ่านนะครับ Listening นะครับ เมื่อฟังเสียงอ่านแล้วค่อยตอบคำถามนะครับ ว่าเสียงอ่านนั้นข้อไหนถูกต้องอย่างนี้นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ เปิดเว็บไซต์นะครับ liveworksheet dot com ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นมาที่ Make Interactive Worksheet ครับ ไปที่ Get Start ครับ เราก็ทำการเลือกไฟล์นะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์นะครับ กด Open กด Upload ครับ โอเคนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ จะเป็นการฟังเสียงอ่านนะครับคำศัพท์ที่เป็นเครื่องมือนะครับในการวาดรูปนะครับ เกี่ยวกับการวาดรูปดินสอ หลอดดูดสีวาดวงกลมนะครับ แปรงอย่างเงี้ยทาสีอย่างเงี้ยนะครับเมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วแบบนี้นะครับ เราก็จะเริ่มจากการไปกำหนดเสียงก่อนนะครับ วิธีการนะครับ ผมก็จะมาวาดกรอบสี่เหลี่ยมลงไปที่รูปลำโพงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อจะพิมพ์นะครับข้อความนะครับคำสั่งที่ใช้พิมพ์ก็คือนะครับ L I S T E N นะครับ listen นะครับ L I S T E N ตามด้วยโคลอนนะครับ เครื่องหมายโคลอน ตามด้วยคำศัพท์ที่เราจะให้อ่านออกเสียงมานะครับ ในที่นี้ผมจะให้นะครับ ข้อที่ถูกคือดินสอก็แล้วกันนะครับ ก็ P E N นะฮะ pencil C I L นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จนะครับ ให้เอาเมาส์มานะครับ ไว้ตรงกลางรูปนะครับหาตำแหน่งโอเคนะครับ ตรงกลางจะเป็นแบบนี้นะครับ ลูกศรสี่หัว แล้วคลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันจะมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราทำการเลือกนะครับภาษาที่อ่านนะครับ ก็คือคลิกลงไปตรงนี้นะครับ จะให้ออกเสียงภาษาอะไรนะครับ ในที่นี้ผมก็จะออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมี ยู เอส English กับ ยู เค English นะครับ ผมจะให้เป็น ยู เอส ก็แล้วกันนะครับ คลิกนะครับ เสร็จแล้วจะไปที่ Set as default นะครับ ก็คือให้มันเหมือนกันหมดทั้งนะครับ ทั้งชีตเลยให้ออกเสียงเป็น ยู เอส English อย่างเงี้ยครับ ก็คลิกลงไป แล้วก็กดปุ่ม Save ครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าอยากทดสอบปุ่มแรกก่อนก็ได้นะครับ มาที่นะครับ เครื่องมือ Preview ครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาที่รูปนี้แล้วก็เอาเมาส์มาไว้ข้างบนแบบนี้จะเป็นนะครับ รูปลำโพงติดเมาส์เรา แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งครับ
Pencil.
อ่า มันก็จะออกเสียง
Pencil.
อ่า โอเคนะครับ แล้วเรามาทำต่อครับ ไปที่รูปดินสอครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำเหมือนเดิมครับ วาดกรอบมาเลยนะครับ แล้วก็คลิกลงไปนะครับ L I S T E N นะครับ ตัวนี้ผมจะให้ออกเสียงเป็น brush ก็แล้วกันนะครับ เป็นแปรงก็ colon นะฮะ B R U S H นะครับ เอาเมาส์มาไว้ตรงกลางให้เป็นลูกศรสี่หัวคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ U S English นะครับ กด Save ครับ มาคำศัพท์ถัดไปทำเหมือนเดิมนะฮะ L I S T E N colon นะฮะ ตัวนี้ผมจะให้เป็นวงกลมก็แล้วกันนะครับ ก็เป็น oval นะครับ O V A L นะครับ ลูกศรสี่ทิศคลิกลงไปนะครับ เลือกภาษานะครับ Save คำศัพท์ถัดไปนะครับ อ่า ก็จะให้นะครับพิมพ์ L I S T E N colon นะฮะ จะให้เป็นเส้นนะครับ ก็คือ line L I N E อย่างเงี้ยนะครับ เอาเมาส์มาไว้ตรงกลาง ลูกศรสี่หัวคลิก เลือกนะครับเป็น U S English กด Save อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คำศัพท์สุดท้ายนะครับ คลิก L I S T E N colon นะฮะ ตัวนี้ผมจะให้เป็นมี rectangle กับ i eyedropper นะครับ ผมเอา rectangle ก็ได้นะครับ R E C T A N นะครับ G A L นะครับ จากนั้นคลิก แล้วก็เลือกภาษาครับ U S English กด Save อ่าครบแล้วนะครับ เสียงอ่านนะฮะ จากนั้นเราก็มาทำนะครับเฉลยนะครับว่าเราจะให้นะครับข้อไหนถูกนะครับ วิธีการนะครับก็ทำทีละภาพนะครับ วาดกรอบลงไปแบบนี้นะครับจากนั้นคลิกลงไปนะครับ อันนี้ผมก็จะให้เป็นคำตอบแบบหลายตัวเลือกนะครับ ก็คือ select นะครับ select S E L E C T นะครับ select แล้วก็ colon นะครับ select colon คำตอบถูกก็จะเป็น yes นะครับคำตอบถูกก็จะเป็น yes นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็นะครับคลิกนะครับ Ctrl C Ctrl V นะฮะ แล้วก็จะย้ายนะครับมาตัวที่สองนะครับ ถ้าเลือกตัวนี้ก็จะเป็น select no นะครับ ก็คือผิดนะฮะ no Ctrl C Ctrl V นะครับ no Ctrl C Ctrl V นะครับ no โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ copy พวกนี้นะครับลงมานะฮะ ผมยังไม่เคยลอง copy หลายๆอันไม่ได้นะครับ ต้อง copy ได้ทีละอันนะฮะ Ctrl C Ctrl V นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น no Ctrl C Ctrl V นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น no ตัวนี้ก็จะเป็น no นะฮะ แล้วก็เอา yes ที่ถูกต้องมาใส่ครับ Ctrl C Ctrl V แบบนี้นะครับ ทำทีละข้อนะฮะ Ctrl C Ctrl V นะครับ ข้อต่อไปข้อไหนถูก แล้วก็เอา yes มาใส่นะฮะ oval ถูกนะครับ นอกนั้นก็เอา no มาใส่ครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ Copy วางนะฮะ Copy วางน่าจะเร็วกว่านั่งพิมพ์ใหม่นะ Ctrl C Ctrl V แบบนี้นะครับ ตัวไหนถูกนะครับ ตัวไหนถูกแล้วก็ Copy yes ไปนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ข้อที่ถูก ข้อที่ผิดแล้วก็ no มานะครับ Ctrl C Ctrl V no Ctrl C Ctrl V นี่ก็ no Ctrl C Ctrl V อ่า แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ เฉลยนะครับ ก็คือข้อที่ถูก select yes Ctrl C Ctrl V นะฮะ สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ถูกนะฮะ Ctrl Ctrl C Ctrl V อันนี้ก็จะเป็นผิดนะครับ แล้วก็ก๊อปมา no Ctrl C Ctrl V no โอเคนะครับ ก็ครบนะครับ เป็นการฟังเสียงแล้วก็มาตอบนะครับว่าข้อไหนถูกนะครับ พอทำแบบนี้เสร็จนะครับ ก็ test เช่นเคยครับ Preview นะครับ
Pencil.
อ่าตอบอย่างนี้นะครับ
Brush.
Brush อย่างนี้ตอบนะฮะ
Oval.
Oval โอเค
Line.
Line
Rectangle.
Rectangle โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ finish ครับ พอ finish เสร็จเป็นไงครับ เขียวหมดเลยก็เต็ม สิบ นะครับ ก็เซฟได้ครับ I want to keep นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะครับ ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงอ่านนะครับ แล้วตอบคำถามนะครับ จากนั้นก็กด save ครับ เรียบร้อย Copy นะครับ Copy link นะครับ เราก็ไปทดสอบดูนะครับ Ctrl V กด Enter นะครับ จากนั้นลองทดสอบดู
Pencil.
อ่าตอบ
Brush.
Brush นะฮะ
Oval.
Oval
Line.
Line
Rectangle.
Rectangle โอเคนะครับ กดปุ่ม Finish นะครับ ส่งคุณครูนะครับอ่าส่งคุณครู ส่งอีเมลคุณครูกด send เรียบร้อยกดตกลงนะครับอ่านักเรียนได้คะแนนเต็ม สิบ ส่วนคุณครูนะครับฝั่งคุณครูก็มาเหมือนเดิมครับ มาที่ notification นะครับอ่าได้เต็ม สิบ แล้วสมชายแบบฝึกหัดนี้เก่งมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็นะครับเรียบร้อยนะครับการฟังเสียง อี พี หน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ